เปลี่ยนชุด ฮ่าฮ่าฮ่าชุดนี้ดีที่สุดแล้ว ชุดนี้ฉันหล่อไม่มีใครเทียบ เอ๊ะ ทำไมพื้นดินมันดูนูน นั่นเสียงอะไรอ่ะ ฮะ หมาป่าทะเลทรายสองหัว ระดับสามดาว มันมีระดับสูงกว่าหมาป่าทั่วไป มีกระดูกสันหลังที่ทรงพลัง และมีสองหัวที่แปลก มันคือสัตว์ว่าอสูรระดับต่ำหมาป่าทะเลทราย มันซุ่มโจมตีเหยื่อจากด้านล่างและมีความเชี่ยวชาญสูง เป็นเรื่องยากที่จะจัดการมัน แน่นอนมันจะเป็นแค่เค้กชิ้นหนึ่งสำหรับฉัน ฉันควรจัดการมันก่อนที่มันจะออกมาจากทะเลทราย ไดเออร์บ้า สัตว์อสูรที่เคราะห์ร้าย แกก็เป็นตายไปซะ กรงเล็บสตีฮอน